มอน อะมอน
ลาเต้ออกไป มันจะอยู่คนเดียว
มอน กูขอโทษนะเว้ย ที่หาว่ามึงเป็นคนถ่ายคลิปอะ กูไม่ได้ตั้งใจ คือตอนนั้นกูตกใจเรื่องจัมเปอร์กับชอนอะ แต่กูเชื่อนะ ว่ามึงไม่ใช่คนทำอะ มึงไม่ต้องห่วงนะเว้ย ว่าจะไม่มีใครอยู่ข้างมึงอะ มึงยังมีกู มีพี่พีคพี่ธันวาแล้วที่ไหนลูกพีชอีกอะ มึงไม่ได้อยู่ตัวคนเดียวนะเว้ย เราจะหาทางพิสูจน์เรื่องนี้ไปด้วยกัน สู้ด้วยกันนะเว้ย